นายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนแถลงข่าวประจำปีเป็นเวลานานกว่า เก้าสิบ นาทีเลยนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเขาได้เตือนสหรัฐว่าอย่าแทรกแซงกิจการภายในของจีนแต่ขณะเดียวกันก็ยื่นไมตรีต่อรัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐที่นำโดยนายโจไบเดนและเรียกร้องให้มีการเจรจาและร่วมมือกันค่ะนายหวังบอกนะคะว่าประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้และทั่วโลกต่างได้เห็นชัดเจนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดความไร้เสถียรภาพและความเสี่ยงต่อความมั่นคงในทะเลจีนใต้หลักๆล้วนมาจากนอกภูมิภาคทั้งนั้นเลยค่ะเขายังกล่าวด้วยว่าจีนและอาเซียนได้บรรลุความเข้าใจร่วมกันในการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในทะเลจีนใต้แต่ว่าสหรัฐและชาติตะวันตกบางชาติต้องการเห็นความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคโดยใช้หลักการเสรีภาพในการเดินเรือเป็นตัวปั่นสถานการณ์และสร้างความแตกแยกในหมู่ประเทศที่เป็นคู่กรณีพิพาทน่านน้ำค่ะ ทั้งนี้คำกล่าวของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนมีขึ้นสืบเนื่องมาจากการที่สหรัฐและชาติพันธมิตรอย่างเช่นออสเตรเลียและอังกฤษมักจะมีปฏิบัติการเดินเรืออย่างเสรีในทะเลจีนใต้บ่อยครั้งเพื่อท้าทายการอ้างสิทธิ์เหนือน่านน้ำดังกล่าวของจีนซึ่งทับซ้อนกับมาเลเซียเวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์และไต้หวันค่ะ นายหวังยังเรียกร้องชาติต่างๆให้เดินหน้าเจรจาเพื่อหาข้อสรุปแนวปฏิบัติหรือว่า Code of Conduct ในทะเลจีนใต้ระหว่างจีนและชาติอาเซียนนะคะขณะที่ The Straits Times รายงานอ้างบรรดาผู้เชี่ยวชาญที่บอกว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากค่ะเพราะว่าการเจรจายังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งดรคอลินโกนักวิชาการจาก S. Rajaratnam School of International Studies เนี่ยนะคะก็ระบุค่ะว่าการที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งอาเซียนและจีน ไม่สามารถที่จะหารือกันได้ซึ่งหน้าในช่วงปีที่ผ่านมานั้นทำให้การเจรจามันชะงักลงไปค่ะรัฐบาลชาติต่างๆล้วนต้องการให้สถานการณ์ระบาดในประเทศนี้ควบคุมได้ก่อนที่จะมีการหารือเรื่องแนวปฏิบัติดังกล่าว ในวันเดียวกันนี้นะคะนายหวังก็ยังได้เตือนสหรัฐที่สนับสนุนขบวนการแยกตัวเป็นอิสระของไต้หวันและประกาศว่าจีนพร้อมมีปฏิบัติการทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศและจีนหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐจะยึดมั่นในหลักการจีนเดียวที่ระบุว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่